สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้นะครับวันนี้ว่าว่าที่พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับมีหนุ่มรอนะครับมาฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสียอีสานเฮาผู้กำลังหาผู้ไว้ถ้าเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับพี่น้องนะครับแล้วก็มีงัวทองนะครับแล้วก็เป็นแม่สาวด้วยครับพี่น้องมีทั้งเบิดอ่าสี่เลยอ่านะครับสี่รายการนะครับผมอ่าสี่ลำดับเลยครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวมื้อนี้ให้เจ้าของคอกแนะนำตัวจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
แม่นครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียสารครับผมวันนี้เขาก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องเขาครับ มีแม่ท้องครับ
อ่า
ไอ้ ลูกสาวในตำนานเลยครับครับพ่อพันธุ์ล้อๆครับกับแม่สาวอีกตัวหนึ่งครับ
ครับผม อ่าไปหางัวทองได้ไปเลี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้
แม่นครับผม
นะครับอ่างัวผูกับมีเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
อ่าก่อนไปรับชมฝากเบอร์โทรไว้จังหน่อยนะครับ
เบอร์โทรเขากับศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผมเฟซบุ๊กกะหอยไวกิ่งงัวงามน้ำดำครับผมฝากติดตามเพจไว้กับซีทีดีฟาร์มครับผมใครอยากมาเบิ่งงัวตัวจริงกะอยู่บ้านน้ำมนต์ครับตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผม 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 อ่าขันมักน้ำแหลกเปลี่ยนได้เลยเนาะ
แลกเปลี่ยนได้ที่เขาครับผม
อ่าขันมักน้ำแหลกเปลี่ยนมีงัว
แม่นครับ
อ่านะครับผสมติดยากนะครับหรือว่าอ่ามีงัวเฟรมอ่าที่บ่ค่อยถือใจอยากจะเปลี่ยนเห็นอยู่ในคลิปแล้วมักน้ำอยากได้นี่เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเทิร์นก็ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับผม แม่นครับ
นะครับผมช่องทางเบอร์โทรติดต่อต่างๆผมขึ้นให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปเบื้องไล่โตนะครับผมมักตัวใดก็คลิกตามลำดับมาเลยนะครับพี่น้องเลือกตามลำดับมาเลย
แม่นครับ ครับผม
นะครับผมส่งฟรีป่ะครับอยู่นี่
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานย้ำอีกรอบนึงนะครับพี่น้องนะครับไกลๆตั้งภาค
แม่นครับผม ราคาตรงกันกับต่างภาคกับเริ่มคุยกันครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมตัวแรกก่อนครับพี่น้องอ่ะครับผมมาเบิ้งตัวแรกก่อนครับพี่น้องนะครับนุ่มรอนะครับลูกไส้พ่อใดครับตัวนี้
ลูกซ้ายว่าฟอร์ดครับผม
ลูกชายออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่ตอนนี้อายุกี่เดือนนะครับ
แปดเก้าเดือนแล้วครับ
อ่าแปดถึงเก้าเดือนนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับผมใบเอกสารครบเนาะ
แม่นครับผม
อ่าลูกสาวออกอ่าลูกไส้ครับพี่น้องนะครับลูกไส้ออกฟอร์ดนะครับย้ำอีกรอบหนึงนะครับตัวนี้ยังเห็ดเขาเลยเด้อครับพี่น้องนะครับใครอยากเห็ดเขาหรือบ่เห็ดเขาก็ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
เป็นหัวที่มีลำตัวยาวครับพี่น้องนะครับเส้นหลังดีนะครับนี่ครับโค่นหางมาสุดเลย ลูกชายออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่นะครับแม่เขาใส่ได้ครับผม
ครับผม แม่ไส้ร้อยเบียดร้อยหกสิบครับร้อยห้าเจ็ดห้าแปดเลยครับ
อ่านะครับผมนี่ครับกระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างดีพี่น้องเบิ้งนะครับนี่ครับ
แม่นครับ
ชีดดีนะครับหนาขานะครับถูหนาสวยครับพี่น้องนะครับอ่าองศาชีดก็สวยครับอ่าเบิ้งไข่ครับไข่นะครับสองใบนะครับทอกันไปไข่สีดำด้วยครับพี่น้องผู้หาพอพันธุ์เพิ่งก็หาแดงๆวดๆแบบนี้แหละนะครับเปิดไว้หลายไปได้ครับ
เปิดได้สองหมื่นเก้าพันสองหมื่นสองพันเก้าร้อยครับ
สองหมื่นสองพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อย บาทนะครับผมเอามากำไรขอขาดำๆ
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับโบทจะจัดแบบนี้ละพี่น้อง
โอเคเทียบเลย
นะครับไปหาผู้ไปเห็ดพอพันธุ์คุ้มฝูงตัวนี้ลูกผสมนะครับเนื้อหนังโครงสร้างดี
เสี่ยงครับ แม่นครับ หูครับ
ขาบอแรงครับพี่น้องนะครับราคายังต่อกันได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอาตัวแรกผ่านไป สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับลูกชายออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่
แม่นครับ แม่นครับ
เกิดจากแม่ใส่ร้อยห้าแปดขึ้นไปเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ
ใส่ใหญ่ๆลำยาวๆแบบนี้ละพี่น้องนะครับเอาไปเลี้ยงไปขุนก็ขึ้นเร็วครับพี่น้องไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ดีนะครับเชื่องเชื่องเลยนะครับเอา
หูครับเฝ้าอยู่ได้เบิดมือเลย
เอาหามาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะครับสวยๆแบบนี้จากอ่านะครับคอกหอกไว้คอกห้อยไว้กิ่งงัวงามนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเอาต่อไปเดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่สองเป็น
แม่นครับ เอาหัวสาวครับ
อ่าเป็นงัวสาวน้อยเนาะ
แม่นครับ
นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับผม เอาครับผมตัวที่สองนะครับผู้เพิ่นว่าเห็นตัวผู้แล้วอยากได้ตัวเมียนะครับสาวน้อยจักโตมาคู่กันมักกระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างใหญ่ๆครับพี่น้องสาวน้อยตัวนี้ตอบโจทย์เลยผมให้เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับโครงสร้างอ่า กระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องงัวสาวน้อยอายุจักเดือนแล้วครับผม
อายุสี่เข้าปีครับสิบเอ็ดเดือนแล้วครับ
อ่าสิบเอ็ดเดือนลูกสาวของพ่อ
เคหกแปดครับ
กาเลส เค เอฟ หกแปดครับพี่น้องนะครับกระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างดีชีดสวยนะครับเป็นงัวที่บ้านเฮาเอิ้นใส่ยักษ์ได้ละพี่น้องนะครับตัวนี้ผมว่าเต็มสาวมีร้อยห้าสิบแน่นอนตอนนี้ส่วนสูงนี่ผมว่าร้อยสามสิบห้าบวกมีแน่นอน
แม่นครับ กระดูกใหญ่ แม่นครับ แม่นครับ
นะครับพึ่งสิบเอ็ดเดือน
แม่นครับ
นะครับเอาไผที่สนใจนะครับอยากจะได้หรือจะเอาคู่กับตัวแรกก็ได้ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงคู่กันนะครับผมอยากได้หลายมาเอางัวไปกินหญ้าเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทลูกสาว เค เอฟ หกแปด อายุสิบเอ็ดเดือน
แม่นครับ
นะครับมักบึกบึกครับพี่น้องโค้งสร้างง่ายๆตอบโจทย์เลยสาวหน่อยตัวนี้นะครับเอาตำนี้อุ้ยยังมองเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับเบิ้งบาดยางพี่น้องเบิ้งโครงสร้างง่ายๆเลยนะครับ หนึ่งสาวกับอีกหนึ่งนุ่มหน่อยผ่านไปเดี๋ยวเบิ้งอีกจักหนึ่งนุ่มครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผม เอาครับผมตัวที่สามเบอร์สามครับพี่น้องเห็นแต่ตะหนอกครับพี่น้องนะครับอกใหญ่ไหล่กว้างเม็ดสีนะครับบอแดงแต่แขวครับพี่น้องนุ่มรอตัวนี้ลูกไส้พอได้ครับสีจัดขนาดนี้
ลูกสามหนึ่งครับผม
ลูกไส้ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับตอนนี้อายุเขาจะเดือนแล้วครับ
สีเขาปีพอดีครับตัวนี้
อ่าจะเข้าขวบปีส่วนสูงผมว่าร้อยสามสิบเจ็ดมีแน่นอนล่ะพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับร้อยสามสิบเจ็ดมีแน่นอนนะครับลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับไผหาอ่าผู้อ่านะครับไปเฮ็ดพอพันธุ์โบจัดจัดแดงเข้มๆนะครับผมอันนี้เนื้อหลายๆเลยครับพี่น้องตัวนี้เม็ดสีนี่เก็บเนียนกริบเลยนะครับให้เบิ่งไกลๆครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ครับนอกดี อกใหญ่ไหล่กว้างครับพี่น้องเบิ่งเม็ดสี ไผหาภูครับพี่น้องนะครับผมอ่านี่เป็นภูเบอร์สองตัวหุ่นตัวแรกกันเป็นเบอร์หนึ่งครับพี่น้องเปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
แม่นครับ
นะครับตัวที่แรกนั่นสองหมื่น
สองพันเก้าร้อย
อ่าสองพันเก้าร้อยครับพี่น้องยกคู่ก็ได้ราคาต่อต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แม่นครับ
นะครับหนึ่งนุ่มรอๆเลยพี่น้องลูกไส้ เค เอฟ อ่านะครับสามหนึ่ง
แม่นครับ
นะครับ นี่ใครสนใจมักลูกออกฟอร์ดหรือมักลูกสามหนึ่งครับพี่น้องคอมเมนต์กันมานะครับเรื่องเลี่ยมโตเม็ดสีเอาเซียนงัวเบิ้งแล้วเป็นพอพันธุ์ได้นะครับผมอ่าคอมเมนต์มาเบิ้งครับพี่น้องมักตัวใดฝ่าวโทรมาเบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยนะครับหรืออยากได้จักหนึ่งสาวไปยุคู่กันก็ได้ครับพี่น้องนะครับสาวน้อยลูก เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งอีกหนึ่งโตท้ายคลิปไผมักหัวโล้นธรรมชาติประกันทองนะครับเป็นสาวทองแรกเนาะ
แม่นครับ
อ่าสาวทองแรกเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผม เอาครับผมมาเบิ้งตัวสุดท้ายครับพี่น้องนางเอกเลยตัวนี้สาวทองแรกครับพี่น้อง ลูกสาวของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก มีใบมีหลอดนะพี่น้องแม่นี่นะครับลูกชายเจ้ามด เอ็กซ์ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ตำนานครับพี่น้อง ที่สำคัญพันธุกรรมของเขาหัวโล้นธรรมชาตินะครับตัวนี้เป็นงัวสาวบ่มีเขาแต่กำเนิดครับพี่น้องเบิ้งนะครับไม่มีเขาแต่กำเนิดเป็นวัวสาวส่วนสูงนี่ร้อยห้าสิบเท่าไหร่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ ร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดถึงร้อยห้าสิบแปดลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกล่ำใหญ่ล่ำเง่า
แม่นครับ
เม็ดสีนี่เก็บเงี้ยนกริบเลยพี่น้องตัวนี้ผมบอกเลยว่าโทษก่อนได้ก่อนนะครับมาเจอคลิปที่หลังนี่นะครับว่าท่านแน่นอนล่ะพี่น้องนะครับเดี๋ยวอ่าสิถามรายละเอียดให้ก่อนว่าในท้องเพื่อนตอนนี้สถานะท้องก็พอได้อยู่ครับ
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง กี่เดือนแล้วนะครับ
สามเดือนแล้วครับ
สามเดือนครับพี่น้องเอา
แม่นครับตัวท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
มี เอกสารครบแล้วพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผสมวันที่ สิบนะครับผมมิถุนาหกแปดครับพี่น้องสิบมิถุนาหกแปดครับพี่น้องเอาให้เบิ้งรายละเอียดครบนี่ครับหลอดแดงๆนี่ครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะพี่น้องในทองเขานะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง มักสนใจฟังราคาจังไว้นะครับเปิดไว้ที่
สี่หมื่นหกพันบาทครับ
สี่หมื่นหกพัน กับพี่น้อง ได้ในทองไปติดไปพร้อมเลยนะครับบ่ได้เลี้ยงโดนบ่ต้องไปถ่าจับสัตว์บ่ได้ผสมอันนี้ไปรุ่นเบิ้งตะลูกครับพี่น้องเบิ้งไห้เบิ้งเลี่ยมตัวเลยนะครับสิว่าผมเว้าโพดชีดก็สวยลำตัวก็ยาวส่วนสูงก็ได้นะครับผมให้เบิ้งใกล้ๆครับพี่น้องบัดนี้
แม่นครับ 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 แม่เพิ่นกับหัวโล้นธรรมชาติครับ
นี่ครับ แม่เขานี่หัวหล่นธรรมชาติเลยเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับเบิ้งพันธุกรรมของเขา ให้เบิ้งละเอียดเด้อพี่น้องนะครับเบิ้งทางท้ายนะครับผมหลายท่านว่าเอาขอเบิ้งท้ายเนี่ยนะครับท้ายสวยลาดงามครับพี่น้องนะครับนี่ครับพัวหาง ขอขาดีนะครับขอขาหลังก็ดี นี่ครับ งามๆเลยราคารอบนี้นะครับเปิดไว้ที่
สี่หมื่นหกพันบาทครับ
สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้ด้วยครับพี่น้อง
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับผม
นะครับพี่น้องอยู่ต่างประเทศเบื้องแล้วมักกะ Facebook นะครับพูดคุยมาได้ครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับผมซื้อเฟซซื้อวางได้ก็ครับ
ห้อยไว้กิ่งหัวงามน้ำดำครับผม
อ่าอำเภอหน้ามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับมักสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับ อี พี นี้มีทั้งหนุ่มรอลูกออกฟอร์ดครับพี่น้องนะครับสาวน้อยลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับลูกไส้ของอ่านี่ครับ อ่าสาวน้อยลูก เค เอฟ หกแปดครับพี่น้องตัวนี้ลูกไส้ เค เอฟ สามหนึ่งรอๆเลยพี่น้อง มักแบบใดชอบแบบใดทักทายพูดคุยกับเพื่อนมาได้นะครับราคาถูกตัวต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แม่นครับ
นะครับผมมีตัวอยากเอามา turn เอามาแลกพูดคุยกันได้ครับพี่น้อง add ไลน์กันมาตามเบอร์โทรนะครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ อี พี นี้จะลาไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีคร
ขอบัคุณครับ
บ